สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ก็ ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับ เข้ามาชมคลิปนะครับ มาเด้อทุกคนกินข้าวด้วยกันครับผม นี่มี กะเพรา อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนกะเพราหมูเหรอใส่ปลาหมึกด้วยนะครับ แล้วก็ไข่ดาว สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ ชมคลิปนี้ก็คงจะหิวกันน่าดู นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่อง ความดัง ความดังมีชื่อเสียง นะครับ กับ ดังมันมีแบบมันมีอยู่ ดังมันมีอยู่สองอย่างนะเท่าที่ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจเองนะครับว่าความดังมันมีอยู่สองอย่าง อันเนี้ยเมื่อหลายวันก่อน ที่มีประเด็น เกี่ยวกับ น้องลิเกเนาะคนหนึ่งที่ กำลังมีชื่อเสียงอยู่ในขณะเนี้ย แล้ว ไลฟ์สดเกิดอาการวีนขึ้นมาเนาะแบบ กับ FC นะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดอะไรประมาณนี้แหละ แล้ว มี FC เข้ามาถามอะไรประมาณว่า อะไรนะเป็นแฟนกับใครเหรออะไรเงี้ย แล้วน้องคนนี้ก็ วีนขึ้นมาเลยนะว่าต่อว่านะว่า ซึ่ง ต่อว่าประมาณว่าแล้วมายุ่งอะไรด้วยอะไรเงี้ย เป็นใครอะไรยังไงมายุ่งอะไรด้วย เพราะฉะนั้น อันเนี้ย ก็แล้ววันนี้ก็มีดราม่าเนาะ คนเข้าไปถล่มเม้น เม้นถล่มเม้นเลยอะแบบ เข้าไปแบบ ไม่โอเคอ่ะกับน้องคนเนี้ย แต่ไม่เอ่ยชื่อนะเพราะว่าเขา เป็นลิเกดังอยู่ อันเนี้ยคนที่เข้าไปคอมเมนต์หรือว่าแม้กระทั่งตัวผมนะที่ดูในข่าวนะดูในคลิปดูในข่าว นี่จะพูดในมุมมอง ของคนที่ เป็นศิลปินเหมือนกันเนาะ ผมจะพูดในมุมของผม ในมุมที่ผมเป็น ศิลปินตลก นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นว่า ความดังอ่ะ มันดังมาสองแบบ ดังแบบ ที่หนึ่งคือ มีความพยายาม นะครับ ที่อยากจะดังอยากจะมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็น วงการอะไรก็แล้วแต่นะนักร้องตลก นักร้องลูกทุ่งหรือดาราอะไรเงี้ย นั่นเขาเรียกว่าดังมาแบบ ใช้ความพยายาม เหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็ใช้ความพยายามเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ถึงจุดถึงวันที่จะมีชื่อเสียง เนี่ยเขาเรียกว่าความพยายาม การไต่เต้าความพยายามที่จะทำให้ตัวเอง ได้ดังได้มีชื่อเสียง อย่างที่สองคือ ดังโดยไม่ได้ตั้งใจ ดังโดยที่แบบดังปุ๊บปั๊บ อยู่ๆดังข้ามวันข้ามคืน ทีนี้ผมจะกำลังจะสื่อถึงเรื่องของ การปฏิบัติตัว นะครับของคนดังแบบดังด้วยใช้เวลาระยะเวลาใช้ความพยายามความอดทนกว่าจะมีชื่อเสียงได้จนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย กับคนที่อยู่ๆดังเลยอย่างเงี้ยวันสองวันดังเลยอย่างเงี้ยปรับตั้งตัวไม่ทันปรับตัวไม่ได้ นะครับ ดังโดยบังเอิญ แล้วก็ ยังปรับตัวไม่เป็น มีหลายคน นะครับ ที่เป็น เราจะยกตัวอย่างคนที่ว่า อย่างที่คนที่เขา มีความสามารถเงี้ยเนาะแต่จุดนั้นเราไม่พูดถึงละคนที่แบบเขาวางตัวเป็นเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ก็ มันก็มีนั่นแหละ นิสัยมนุษย์อ่ะ เข้าใจความรู้สึกคนดังหลายๆคน อันนี้ผมเข้าใจเลย แต่ คนที่ดัง ที่ดังมานะครับ กว่าจะดังกว่าจะมีชื่อเสียงมานะครับ บางทีก็ พอนั้นเขาก็จะ ปรับตัวเองเนาะให้เข้ากับ สถานการณ์นะครับ ซึ่งคนพวกนี้มีประสบการณ์ อย่าง เมื่อก่อนผมเคยไปกับนักร้องดังคนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นดังมาก นี่ผมจะเล่าแบบนี้เลยนะ เขาดังมาก ดังจนแบบว่าเวลาไป จะเดินตลาดลงตลาดหรือจะ ไปบรมนอกเนี่ยผมกลับไปบ้างกับแกเนี่ย แกจะ ใช้หมวกปิดใส่แว่นตาดำอะไรเงี้ยเดินเพื่อจะเดินเข้าตลาด เพื่อ ป้องกัน เพื่อไม่ให้ แฟนเพลงหรืออะไรเงี้ยจำได้โดยที่แบบ แกจะต้องรีบเนี่ยทำธุระรีบเสร็จรีบไปอะไรเงี้ยเพื่อถ้าเกิดไม่พรางตัวหรือว่าไม่ปิดบังใบหน้าทุกอย่าง คนเห็นจำได้แล้วเขาจะมาขอถ่ายรูปนะ มัน จะใช้เวลานาน นะครับอันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้ แต่ก็มีอีก แบบหนึ่งคือดัง ไม่กลัวเรื่องพวกนี้ นั่นก็มี ผมก็เคยอยู่กับ คนดังๆมาเยอะ เปิดหน้าเปิดตาเข้าเลย จะลงตลาดจะ เดินตรงไหนมาขอถ่ายรูป เดินห้างเดินอะไรเงี้ย ได้ นะครับ ก็ คน เรามันก็ไม่เหมือนกันนะความคิดหรือว่าความรู้สึกของคน นี่ในมุมของที่ผมเคยสัมผัสกับคนที่ ดังมาแล้วมีชื่อเสียงอะไรเงี้ย แล้วก็ กำลังจะพูดว่า คนที่ ดังปุ๊บปั๊บดังโดยบังเอิญอยู่ๆดังนี่ผมก็เคยสัมผัสมา เขาก็เคยเล่าผมฟัง แล้วเราก็รู้จากข่าว อย่างเน็ตไอดอลเนี่ย คนหนึ่งเนี่ย เทพพิทักษ์ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้ว ซึ่งน้องไม่ได้ เป็นศิลปินไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นตลกไม่ได้เป็นอะไร ซึ่งเป็นคนขับรถพนักงานขับรถ ส่งของ ถ่ายคลิปเล่นอยู่ๆดังมีชื่อเสียง แบบเนี้ย ดังมาแบบเนี้ยจะปรับตัวเองไม่เป็น จะปรับตัวเองไม่ได้ส่วนใหญ่นะ เขาจะยังปรับตัวเองคือปรับตัวเองไม่ได้เพราะว่าอะไรปะ คือเขาไม่เคยมีไงไม่เคยดัง อยู่ๆดังวันสองวัน ดังแล้วพอนี้ ไม่กี่วันก็ มีเงินใช้เยอะเงี้ย หลงระเริง คือคนไม่เคยมีอ่ะนึกออกปะ เขาอันนี้ผมก็ พูดตามที่เขาเล่าให้ผมฟังนะ ก็อย่างที่ตามที่เขาเล่าให้ฟังเลยแล้วก็ตามที่ข่าวออกด้วยเมื่อก่อนหน้านี้เนาะ ตอนนั้นเขาก็ดังเปรี้ยงป้างมาก หนัง ภาพยนตร์รายการทีวี รายการต่างๆรายได้ต่อวันต่อเดือนต่ออะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละ ปรับตัวไม่ได้ ปรับตัวไม่ทัน อันเนี้ย เขาเรียกว่าดังแบบว่า โดยบังเอิญ ซึ่งเข้าใจได้นั่นแหละว่า เคยทำงานวันละ เนี่ยหลักร้อยอย่างเงี้ย อยู่ๆปุ๊บปั๊บ ทำงานวันละ หลักหมื่นเนี้ยหลักหลายหมื่นต่อวันเนี้ย เงินแสนเงินล้านมันแป๊บเดียว ที่ได้มีรายได้เข้ามา เลยทำให้ตัวเอง มีความรู้สึกว่า มีเงินเยอะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยอย่างที่น้องอย่าง ที่พิทักษ์เล่าให้ฟังเนาะ แล้วก็ อีกคนหนึ่ง เป็นอดีตนักร้องดังนะครับที่ผมพูดหมายถึงว่าทุกวันนี้เขาก็ยังร้องเพลงอยู่นั่นแหละ นะครับล่าสุดก็เมื่อเจอกันเมื่อไม่นานมานี้เอง ที่ผมไปงาน ที่ บุรีรัมย์เนาะ คนนี้ก็เป็นรุ่นน้องอยู่ปีสองปี เป็นอันนี้ก็พูดนะนั่งคุยกันเขาพูดให้ฟังเลย ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่เขาดังเขามีชื่อเสียงอะ เขาดังมาก แล้วก็มีงานเยอะ เขาบอกว่าเขาเคยเป็น ตอน แต่นี้ทั้งที่เขาก็มีความพยายามนี่เขาจะเรียกแบบดังแบบมีความพยายามนะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ ติงลี่ ติงลี่ เจ้าของเพลง ไก่บักโจ้นเนาะแล้วก็ โอโอพนะ ตอนยุคนึงนะ15-16 ปีก่อนเนี่ย ก็ดังพอสมควร ก็นั่งคุยกัน เมื่อ ที่ผ่านมาเนี่ย น้องเขาก็พูดนะ เขาก็บอกผมอะ เคยใช้เงินแบบวันละหลายหมื่นอะต่อวันอะ เขาบอกว่าช่วงนั้นผมเหลิง หลงละเลงเหลิงความดังความที่มีชื่อเสียง อันนี้ผมฟังจากปากเขามานะเขาพูดให้ผมฟังนะ ผมก็ถึงมาเล่าได้เนาะแต่ว่าไม่ได้ อันนี้เขาไม่ได้ อะไรนะเพราะว่าก็คงจะเป็นแบบประสบการณ์สอนเขาเขาก็เป็น อยู่ชั่วขณะนะไม่ได้เป็นมาตลอดเป็นแค่ ชั่วครั้งชั่วคราวที่แบบรู้สึกว่า ตัวเองมีชื่อเสียงแล้วก็ มีรายได้ที่ดี เนี่ย มันก็มีเกิดเป็นมนุษย์มันก็เป็นแบบนี้แหละ ความดัง ความดังไม่คงที่ความดี ซี่คงทน แล้วเกิดจากอะไร เกิดจากความรู้สึกของเราเองอยู่ๆเรา บางก็มีหลายคนอย่างที่บอก ดังโดยที่แบบไม่ได้เริ่มต้นที่แบบเหนื่อยมาพยายามทำมากว่าจะมีชื่อเสียงบางคน10 ปี10 ปี30 ปีบางคนยังไม่ดังเลย นะครับ บางคนมาวันสองวันสามวันดังเฮ้ยปุ๊บปั๊บดังดังมีชื่อพอดังปุ๊บทำไงล่ะงานเข้ามาเยอะเงินเข้ามาเยอะพอนี้ปรับตัวไม่ได้ มีความรู้สึกแล้วว่าเอ้ยฉันดังแล้วข้าดังแล้วอะไรเงี้ย ใครจะมา เข้าหาอะไรเงี้ย ผมก็เคยมี เพื่อนพ้องน้องพี่ ที่มีชื่อเสียง บางคนก็ ดังก็ ดีดี ไม่เล่นตัวไม่ถือตัวไม่ ยกตัวอย่างเลย พูดถึงความดีเลย นิสัย เอาแค่มาแค่ สมัยก่อนนะ พี่โรเบิร์ตเนี่ย พี่โรเบิร์ตสายควันเนี่ย แกดังขนาดไหนแต่ความเป็นจริงอะเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ผมไม่ดังแค่นั้นเอง ผมอะ ไปเจอกันที่หลังเวที อันนี้พูดเลยนะครับแกดีมาก ไปเจอกันหลังเวทีบอกพี่ เบิร์ดผมถ่ายรูปด้วยแกพูดว่าไงนะ แกบอกมึงจะถ่ายทำไม ก็รู้จักกันอยู่แล้วมึงจะถ่ายทำไมนะแกเข้าใจว่า เป็นพวกกันไงเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย แกเข้าใจว่าเป็นเพื่อนกันเป็นพวกกันจะถ่ายเพื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นจริงอะ แกเป็นคนไม่ถือตัวไง แกเป็นคนที่มีชื่อเสียงเนาะเราก็อยากถ่ายเพื่อจะไปโชว์เพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งของเราเงี้ยคนนอกเงี้ย แต่ ผมก็ เจอกัน บ่อยเนาะแต่ก่อนนู้นเนาะเมื่อก่อนตอนที่แกยังไม่ได้เสียชีวิตอะ แล้วก็อีกคนนึงเลยพี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะพี่นุ้ยเชิญยิ้มพี่นุ้ยเชิญยิ้มเนี่ยสุดยอดเลยเนาะเป็นตลกที่แบบ มีชื่อเสียงนะครับดังแต่ก็ไม่ถือตัวกับน้องๆนะอย่างผมเนี่ยไม่ถือตัวกับผมเลย ดูไลฟ์สดแกก็ทักทายตลอดเจอกันแกก็ ผมรู้จักกับพี่นุ้ยเนี่ย ก็เพราะพี่เจมส์นะ พี่เจมส์เชิญยิ้มที่เสียชีวิตไปที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้าเนี่ย หัวหน้าเก่าผมเนี่ย สมัยนั้นผมเคยอยู่กับพี่เจมส์มาอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้ว แล้วก็ อัดคลิปอยู่ แล้วก็ คุยกัน แบบพี่เจมส์เนี่ยไปเล่นตลกอยู่กับพี่ถั่วแระเนาะแล้วก็มีพี่นุ้ยอะไรก็เลยก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับก็เจอกันทุกวันนี้ ก็แกคนมารยาทดีพี่นุ้ยอ่ะ แล้วก็เล่นตลกเก่งด้วย ปูได้ดินได้ความจำดีนะ นี่คือ นั่นแหละอย่างที่บอก นะครับ แล้วก็มี นี่คือคนที่แบบไม่ถือตัวนะ แล้วก็อย่างที่บทสรุปเป็นสรุปเลยเนาะเข้าใจนะว่า อย่างที่ผมเอ่ยมาข้างต้นคลิปนะว่าบางคนนะแบบ ดังแล้ว กำลังดังหรือดังใหม่ๆอะไรเงี้ยอยู่ๆปุ๊บปั๊บดังมันปรับตัวไม่ได้ไงบางทีมันรู้สึกว่ามันเร็วไงแล้วทำให้เข้าใจเลยว่าหลายๆคนน่ะรำคาญ หลายๆอย่าง เพราะว่าผมเคยสัมผัสกับคนดังๆมารู้เลยว่า รำคาญหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางทีอยากจะแบบอยู่แบบเป็นส่วนตัวด้วยซ้ำไปก็มีนะครับ อย่าว่าอย่างงู้นงี้เลย เราก็ไม่สามารถไป ต่อว่าใครได้เรื่องแบบนี้นะครับ ไม่แน่ วันหนึ่งถ้าผมมีชื่อเสียงขึ้นมานะครับ ผมก็อาจจะเป็นอย่างเขาก็ได้ อาจจะเป็นอย่างที่ หลายๆคนเป็นก็ได้ ผมอาจจะรำคาญ ผมอาจจะหงุดหงิดอะไรเงี้ย นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า บางคนแบบ ดังแล้วมารยาทไม่ถือตัวไม่เล่นตัวไม่วางตัวอะไรเงี้ยอย่างที่ผมเอ่ยไปพวกอย่างพี่เบิร์ดพี่นุ้ยอะไรเงี้ย แล้วก็ มีบางคนที่รู้จักกัน สนิทกันนู่นนี่นั่นก็พอมีชื่อแล้วก็อาจจะเงียบไปเลยเงี้ยอันนี้เข้าใจเขาได้ก็มีนะครับ แต่เข้าใจเขาได้ว่าเขาอาจจะไม่ว่างเขาอาจจะงานเยอะตามที่ความเหมาะสมของเขาที่เป็นอยู่เนาะเขาอาจจะมีชื่อเสียง แต่ถามว่า เจอกันก็พูดคุยทักทายก็มีนะครับ ปกติแหละ แต่ว่าการที่มาได้ร่วมงานกันอีกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ ขาดหายไปเนาะเพราะว่า มันก็อยู่ใน ขบวนการคนละแบบและวิธีการไปรับงานนะครับ อาจจะเป็นคนละแบบการนี้ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ อย่างที่บอกนะครับ ผมอาจจะเป็นแบบเขาก็ได้วันหนึ่งนะครับ ถ้าผมมีชื่อเสียงขึ้นมา หรือผมอาจจะไม่เป็นก็ได้นั่นก็มันก็วัดกันไม่ได้ แต่ว่า จิตใต้สำนึกของเราเราเคยพูดเรื่องนี้มาแล้วเนาะ เราเคย โพสต์ ผ่านเฟซผ่านอะไรมาแล้วว่ามันก็ อันไหนควรไม่ควรนะ โอเคขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามากด Subscribe แล้วก็เข้ามารับชมคลิปเนาะเป็นคลิปที่อาจจะมีประโยชน์ต่อ พี่น้อง FC นะครับหรืออาจจะไม่มีประโยชน์หรืออาจจะไร้สาระสำหรับบางคนนะครับ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอ่ะโชคดีมีเงินใช้นะครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ